ค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่า พี่เขาเป็นผู้หญิงที่ เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วเรา
อืม
แล้วเรารู้สึกโชคดีมากๆที่ ที่ได้รู้จักแล้วก็ได้ ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับ
แน่นอนทั้งคู่ใช้คำตรงกันว่าตอนนี้กำลังคุยกันอยู่แต่ว่ายังยังไม่ใช่
ครับ
status แฟน
ครับ
เพราะมันเป็นคำที่สำคัญ
ครับ
นะครับถึงแม้ว่าเมื่อเป็นแล้วจะมีคนจุดจรวดไปดวงจันทร์
<laughs> โอเค
ผมว่าไม่ใช่แค่คุณนะที่แอปจะหยิก ผมเนี่ยคงจะโดนเลย <laughs> ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
แต่ แต่ก็นั่นแหละฮะคือคือแต่ทุกคำพูดที่ผมพูดออกไปสัมภาษณ์สื่ออาจจะอาจจะดู เล่นๆบ้างแต่ผมจริงจังทุกคำพูดจริงๆนะผมผมแค่รู้สึกว่า ถ้าเราเลือก ที่จะคุยกับคนคนนี้แล้ว และเราจริงจังคนคนนี้แล้วแล้วยิ่งจะใช้คำว่าสถานะแฟนแล้วเราเป็นคนในอาชีพนี้เวลาเราจะใช้คำพูดใดๆทุกคนรู้หมด เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง ตัดสินใจปุ๊บ เราต้องวางแผน step ต่อต่อไปเลยว่าจะเอาไงต่อเพราะฉะนั้นมันจะมันเล่นๆไม่ได้ครับเพื่อเป็นการให้เกียรติพี่เขาด้วย เพื่อให้เพื่อให้เท่ากับเกียรติที่ผมได้รับจากพี่เขามา ครับ
แหม
เนี่ย
น่ารักจังเลย
นี่
ท่านผู้ชมครับในรายการ Share to Share ครับมันจะมี sequence หนึ่งของรายการที่เรา
<coughs> ครับ
จะเป็นคลิปเซอร์ไพรส์ในการเชิญคนที่อยู่ในวงล้อมของศิลปินของแขกรับเชิญ
แต่ไม่เซอร์ไพรส์สำหรับผมนะ
<laughs> แขกรับเชิญเนี่ย
<laughs>
มาเซอร์ไพรส์ให้กับแขกรับเชิญในรายการครับและแน่นอนใน
ครับผม
อี พี นี้เราก็จะมีคลิปเซอร์ไพรส์นั้นเช่นเดียวกันแต่มันไม่เซอร์ไพรส์
ครับ
เพราะว่าคนที่ผมจะเชิญมาพูดถึงนนกุลผมเชื่อว่าทุกคนพูดแค่นี้เดาได้แล้วว่าเป็นใคร
ครับ ครับ
และมันไม่เซอร์ไพรส์เพราะว่า
เพราะว่า พี่แอฟบอกผมแล้วนะครับว่าจะมีคลิปนี้แต่ไม่ได้บอกว่าตัวพี่เขาพูดอะไรบ้าง
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าจะคืออะไร
อืม ซึ่งผมก็บอกคุณทัศอรไปว่าคุณทัศอร <laughs> อย่าเพิ่งบอกนนกุลนะว่าขอคลิปเซอร์ไพรส์มาแต่คุณคุณทัศอรก็
ผม ผมผมขอโทษพี่พี่ล่วงหน้าด้วยนะครับผมเพราะว่า ผมก็ไม่ได้อยากมาทำแบบ react หลอกๆว่าผมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ครับผมคือคุณคุณคุณแอปเขาก็เป็นคนไงเขาเป็นคนไม่ชอบโกหก เขาก็เลยบอกความจริงทั้งหมด
ครับผม
แต่แน่นอนมันยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรอยู่ในอยู่ในคลิปนั้นและ
ยังไม่รู้ว่าพูดว่าอะไร เออมีน้องปีด้วยเหรอ
อาจารย์แชร์ผมจะบอกว่ามันเซอร์ไพรส์กว่าที่คุณคิด
มีใครอีกเหรอ
เอาครับไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ
เล่าถึงตัวตนหรือเรื่องน่ารักน่ารักของนนกุลที่คนอื่นไม่เคยเห็นแต่เป็นเรื่องที่แอฟรู้สึกประทับใจมากกว่าหนึ่งข้อได้ครับและเรื่องที่พี่แอฟเป็นห่วงนนกุลมากที่สุดตอนนี้คืออะไร
อ่ะเรื่องประทับใจ ตอนนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ แขกรับเชิญที่ไม่ได้เชิญค่ะ
<laughs> ก็
<laughs> มีอะไรจะประทับใจหรือว่าจะเผาไหมคะ
คือที่ประทับใจคือ <laughs> ที่ประทับอะไรอะ
อะไรเนี่ย <laughs> อ่า ถ้าพูดถึงความประทับใจนะคะกับนนท์ก็ในแง่ของการทำงานเนี่ยอันนี้เราเคยร่วมงานกันในฐานะนักแสดงนะคะอันนี้ก็นับถือนนท์ในในความเป็น professional มากๆค่ะไม่เคยมีตอนไหนที่รู้สึกว่าเขาไม่ทำการบ้านมาหรือทำการบ้านมาไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเขาจะทำการบ้านมาร้อยเปอร์เซ็นต์และแถมเผื่อคนอื่นด้วยบางทีเขาก็จะมีนำเสนอไอเดียในการแสดงนะคะเขาจะเริ่มต้นประโยคที่ว่าอ่าผมขออนุญาตนะคะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขออนุญาตก่อนแล้วก็จะนำเสนอไอเดียต่างๆก็คือบางทีมันก็ช่วยเราให้เราแบบขยายมุมมองทางด้านการแสดงค่ะบางทีเราอ่านบทมาเราอาจจะเห็นแค่มุมนึงแต่เขาก็จะแบบเออทำให้เราเห็นมากขึ้น
ขออนุญาตนะขอขออนุญาตขอปรึกษาอ่า
แล้วก็อืมพี่นนท์เป็นคนที่ใจดีมากเลยค่ะ
อื ม
แล้วก็เป็นคนที่เอ่มถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่นนท์ก็จะแบบว่าช่วย
ช่วยอ่ามีมีน้ำใจช่วยเหลือค่ะแล้วก็ชอบเล่นกับปีใหม่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ <laughs> ทำไมต้องทำท่า
เรื่องเรื่องที่เป็นห่วงเรื่องที่เป็นห่วง
หวาน อ๋อ
เป็นห่วงคือว่าแปลว่า
อ๋อ
ฮามิไก่กัน
เป็นห่วง
อะไร
เป็นห่วงค่ะก็แน่นอนค่ะคงเป็นห่วงในเรื่องของการพักผ่อนนะคะเพราะว่าก็ทำงานหนักนะคะโอ้โหเล่นรับละครแล้วก็ซีรีส์ต่างๆที่เยอะมากๆเลยก็ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนก็อยากให้พักผ่อนดูแลสุขภาพค่ะเพราะว่าไปไปมาๆก็คือทั้งทำงานหนักออกกำลังกายก็หนักแต่ว่าป่วยบ่อยกว่าเราอีกเนาะเราไม่เคยเป็นอะไรกันเลยนะคะก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเริ่มสัมภาษณ์เรื่องความสัมพันธ์กันมากขึ้นความรู้สึกหรือความในใจที่แอฟอยากจะบอกนนกุลในวันนี้คืออะไรครับและมีสิ่งที่แอฟอยากจะพูดในมุมของตัวเองไหมครับ
ก็ทุกวันนี้นนท์ก็คือความสบายใจค่ะเนาะสบายใจที่จะเจอไปทานข้าวไป
ใช่ค่ะ
อะไรอีกอะ ดูละครเวทีไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสบายใจที่จะพูดทุกอย่างไปไหนก็ไปกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มันไม่รู้จะอธิบายไงมันคือความสบายใจแล้วก็พูดปรึกษาได้ทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะที่เป็นความสบายใจ
ถ้าให้พี่แอฟเป็นพิธีกรของรายการ Share to Share คำถามกับนนกุลได้หนึ่งข้อจะถามเรื่องอะไรมากอยากถามอะไรมากที่สุดครับ
โอ้ข้อนี้ยากเลยนะ
อันนี้หนูก็ไม่รู้
อันนี้หนูไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ยากที่แขกรับเชิญแล้วนะคะ ยาก ยากเพราะพิธีกรค่ะ กดดันเลยอ่ะ เราต้องตั้งคำถามเหมือนที่คุณโจตั้งคำถามใน Share to Share อันนี้ยากนะ แต่ว่าก็เลยแอบพยายามนิดนึงค่ะ ถ้าจะคำถามหนึ่งคำถามนะคะ ให้นนท์นะคะ อยากถามว่าเคยคิดไหมคะว่าภาพสุดท้ายที่มองเห็นภาพสุดท้ายของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงคะ ขอแบบละเอียดเลยนะคะ ภาพสุดท้ายของตัวเองเป็นยังไง อยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ อยู่กับใคร และภาพนี้ชื่ออะไรคะ ขอละเอียดละเอียดเลยนะ อยากฟัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่แอฟแล้วก็น้องปีใหม่ที่มาพร้อมกันเลยครั
<coughs> ขอบคุณครับ
บ อ่ะอันดับ
แต่น้องปีนี่เซอร์ไพรส์ครับผม
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
เซอร์ไพรส์น้องปีครับผม